คือถ้าถ้าหากว่าเราเจอเรื่องราวที่มันย่ำแย่กับชีวิตเราเนี่ยนะคะแล้วคนมาว่ามาอะไรเรานะคะ ก็ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะเจอเรื่องไม่ใหญ่ไม่โตก็ได้แต่เป็นเรื่องของที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจรู้สึกแล้วมีคนมาว่าให้เราอะไรประมาณเนี้ยก็ให้เรามองว่า เขาก็คงมีอารมณ์ของเขาความเข้าใจของเขาแล้วก็เป็นความคิดของเขาด้วยนะคะเพราะว่าเราจะให้ใครทุกคนมาเข้าใจเราตรงกับความรู้สึกเราหมดมันไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นเราก็ถึงว่าก็ถึงบอกว่ารับได้ทุกอย่างทุกคนที่ที่เม้นเข้ามารับได้หมดเพราะว่าเราเข้าใจว่าคนก็คือคนความรู้สึกของคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันแล้วก็อารมณ์ของคนเราเนี่ยมันก็คนละแบบกันแต่สรุปแล้วทั้งหมดทั้งมวลมนุษย์เราก็มีรักโลภโกรธหลงอิจฉาริษยามันไส้มันเขี้ยวนะคะทุกคนเป็นบออยากรู้เรื่องชาวบ้านด้วยอะไรประมาณนี้มันก็มีหมดค่ะทุกคนเพราะนั้นก็ถือว่าเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเม้นน่ารักน่ารักกันนะคะทุกคนใครเม้นไม่ดีก็น่ารักเหมือนกันนะคะเออเพราะว่าในเม้นไม่ดีเนี่ยมันก็มีความน่ารักอย่างหนึ่งก็คือมันสร้างสีสันให้กับไลฟ์เหมือนกันนะสำหรับใครที่เม้นดีก็น่ารักไปแบบหนึ่งคือสร้างกำลังใจให้คนไลค์นะคะแมนบอ <laughs> นะใช่ไหมคนคนเม้นดี ก็ถือว่าให้กำลังใจคนที่ไลค์นะคะเม้นน่ารักน่ารักนะคะก็ให้กำลังใจคนที่ไลค์แต่คนที่เม้นไม่ดีนะก็มาสร้างสีสันให้กับคนที่ไลค์ได้มีเรื่องพูด อีกแบบหนึ่งอีกแนวหนึ่งมันก็เหมือนกันนะคะทุกคน เข้ามาได้หมดเพราะฉะนั้นเข้ามาได้หมดเลย สัพเพเหระกันในวัน วันจันทร์นะคะทุกคนวันจันทร์วันทำงานวันแรกขอให้ทุกคนทำงานมีความสุขความสุขนะคะนะหันซ้ายก็เจอเพื่อนยิ้มให้หันขวาก็เจอเพื่อนยิ้มให้นะคะหันหน้าหันหลังก็มีแต่คนยิ้มให้ยิ้มแบบมิตรไมตรียิ้มแบบมีความสุขทำงานก็มีความสุขค่ะทุกคนใครเจอปัญหาอะไรก็ขอให้บอกว่า ขอให้ผ่าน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 นะคะทุกคน ยาร้ายขอบคุณค่ะนะคะนะมองมุมบวกไว้นะคะการทำงานก็จะมีความสุขคุณวีระขอบคุณค่ะนะคะ นะ ปัญหาทุกอย่างก็มีทางแก้ได้หมดถ้าถ้าเราไม่เอ่อ ยึดติดกับรักโลภโกรธหลงให้มันมากนะคะทุกคน แต่ว่าป้าโลภมากเลยขอบคุณหัวใจทุกคนนะคะขอบคุณทุกของขวัญเลยนะคะทุกคนได้ของขวัญเยอะป้าก็ชอบมากเลย <laughs> เว้ยเอฟเฟกต์หายไปไหนเนี่ยปากไม่มีสีแล้ว เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ข่อยเฮียพี่น้องเลยเฮียอีกแล้วเอฟเฟกต์ค่อยจะถึงชั่วโมงมันจะหายเหรอเนี่ยฮะ
ฟิลเตอร์
เอาเอาติวเตอร์
ฟิว
เอาเอาฟิลเตอร์โอ้ย จังสิละคนเรียนหน่อยพี่น้องเอ้ยฟิลเตอร์ฟิลเตอร์กับเป็นติวเตอร์ แจ็คเป็นยังดอกนะแต่ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะเนี่ยก็คือมีความโลภอยู่บ้างนะเห็นของขวัญก็อยากอยากโลภอยากได้มากเยอะๆอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ฮะยิ้มจังใดมันด่ากันเลยลูกหลานก็ด่าก็ด่าก็สร้างหัวเขาละแม่เอ้ย <laughs> เออด่าก็สร้างเขาดอกแม่เออแม่ว่าเบิ่งข่อยไปล่ะเออว่าเบิ่งข่อย เขาจังบ่ด่าเด้อให้พาหัวอยู่เด้ เขาเรียกว่าเราต้องรู้จักเอ่อเอาความหนักๆออกไปนะชีวิตจะมีความสุขแล้วก็เวลามีปัญหาก็จะมองหาทางออกเจอนะคะทุกคนถ้าสมองเราไม่ตื้อตึงจนเกินไปนะถ้าเรามัวแต่ไปโกรธคนโน้นโกรธคนนี้อยู่เอ่อแล้วก็ ไปคิดตามคนโน้นคิดตามคนนี้อยู่ คนนั้นเป็นอย่างโน้นคนนี้เป็นอย่างนี้คนนั้นว่าฉันอย่างนี้คนนี้ว่าฉันอย่างนี้เนี่ยชีวิตเราไม่มีความสุขพอเราไม่มีความสุขปั๊บหัวสมองก็จะตื้อค่ะแล้วก็มันจะหันไปไหนก็มันมีแต่ คนนี้ก็ซุบซิบคนนี้ก็ซุบซิบอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราไม่สบายใจเพราะฉะนั้นก็เอ่อเรามองที่ตัวเรานะทำยังไงให้ตัวเรามีความสุขสบายใจแล้วนะคะความสบายใจตรงนั้นเนี่ยมันจะช่วยให้เราแก้ไขปัญหาต่างๆได้ถึงแม้จะแบบ ยากหน่อยอะไรหน่อยก็ป้าเชื่อว่ามันมีหนทางที่เราจะ แก้ปัญหาได้ถ้าเรามีความโปร่งโล่งในสมองแล้วก็มีความฮะ ขี้เกียจห้อง โล่งโล่งโล่งว่าสั่นวะ จิ้งจกมันร้องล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 งว่างั้น <laughs> แม่สีคุณคุณ ไดน่านะคะแมนบอนะคะถ้าสมองเราโล่งเราเบาเนี่ยนะจากปัญหาที่เราอาจจะคิดไม่ออกก็ได้นะอาจจะมืดตึ๊บนะคะมันก็อาจจะมีหนทางได้ เพราะว่าเราจะแก้ปัญหาอะไรก็ตามนะสมองเราต้องโล่งก่อนสมองเราต้องปลดปล่อยทุกอย่างออกหมดแล้วเราค่อยเริ่มนะ มองปัญหา ให้เป็นโจทย์เออแล้วก็ค่อยบวกเลขไปประมาณนี้นะคะมันก็มีคำตอบของมันอยู่แหละนะคะถึงแม้ว่ามันจะอาจจะยากหน่อยคุณย่านางขอบคุณค่ะแต่ว่าก็เชื่อว่าถ้าสมองเราปลอดโปร่งจิตใจเราสบายนะคะทำความสุขให้กับตัวเองนะไม่ต้องมองคนอื่นหรอกค่ะเราต้องมองเราให้มีความสุขแล้วก็ พลังบวกให้กับตัวเองมากๆปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันจะมีทางแก้เสมอนะคะมันจะมีทางออกของมันนะคะแล้วก็ค่อยเดินไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเราเดินด้วยความที่ เอ่อ มองแต่มุมลบนะคนนี้ก็ว่าคนนี้ก็ว่า จะไปตลาดก็เขาจะ เขาจะมองอย่างงู้นอย่างนี้ไหมเขาจะอะไรอย่างนี้ไหมอะไรประมาณเนี้ยมันทำให้เราไม่อยากจะออกไปไหนทำให้เรามืดตึ๊บสุดท้ายทำให้เรา ทิ้งตัวเองนะคะทุกคนทันตะวันขอบคุณจ้านะคะเพราะฉะนั้นที่สำคัญก็คือจะเจอปัญหาปัญหาอะไรก็ตามนะคะอย่าทิ้งตัวเอง อย่าทิ้งตัวเอง อย่าทิ้งตัวเองจริงๆตัวเองสำคัญมากนะคะทุกคน อืม มีมีเอ่อหามามามาเหนือเมฆใช่ไหมจ้าขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณค่ะมันจะมีอันนึงที่เอ่อเมื่อวานนี้ป้าไลฟ์นะเมื่อวานนี้ป้าไลฟ์จะป้าจะลงไวหน่อยเมื่อวานนี้ป้าไลฟ์บอกว่ามันจะมีคนถามเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะเรื่องความรักเรื่องสามีภรรยานะคะทุกคนป้ามีข้อคิดอันนึงเอ่ออาจจะฝากไว้แล้วกันนะคะถ้าเผื่อว่าใครคิดเหมือนป้านะนะทุกคนใครมีสามีภรรยานะเป็นสามีภรรยากันนะคะทุกคนเขาบอกว่าสามีที่จะรักภรรยาเนี่ยคือเขาเรียกว่าต้องปกป้องภรรยานะต้องปกป้องเป็นเอาใจเป็นห่วงเป็นใยอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนแต่ถ้าเอ่อ สามีภรรยาหรือคู่รักใครเนี่ยไม่มีตรงนี้นะคะแต่ว่าเขาไม่ได้เลวร้ายไม่ได้ทำร้ายไม่ได้อะไรเราเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้แสดงความรักหรือไม่ได้ปกป้องเราหรือไม่ได้เอาใจใส่เราเท่าที่ควร มันไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะคะทุกคน มันเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะต้องเตือนตัวเองว่า เราต้องรักตัวเองให้มากๆนะไม่ได้หย่าไม่ได้ร้างกันนะ แต่เห็นแล้วว่าอ๋อสามีเราเขาก็เออบางทีก็งานเยอะบ้างบางทีก็ไม่ค่อยมาเอ่อเอากุหลาบให้บ้างหรือว่าทานข้าวด้วยบ้างอะไรบ้างแต่ว่าเขาก็ยังมีเขาเรียกความเสมอต้นเสมอปลายกับครอบครัวกับลูกกับเต้าอยู่เนี่ยนะคะทุกคนอยากจะบอกว่าวันนี้แหละที่เรามองเห็นก็คือเราจะบอกตัวเองว่าเราต้องรักตัวเองให้มากๆมากกว่าสามีนะคะทุกคนเราจะมีความสุขนะอย่าไปคิด ว่าเออเขาไม่ได้มากินข้าวด้วยเขาไม่ได้เอาใจใส่เราเขาไม่ได้มาเอาใจเราเขานอกใจเราอย่าคิดอย่างนั้นเพราะว่ามันจะเป็นทุกข์แล้วก็ทำให้เราไม่มีความสุขและสุดท้ายครอบครัวก็แตกแยกค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่า อะไรก็ตามปัญหาครอบครัวนะคะทุกคนรักตัวเองอย่าทิ้งตัวเองปัญหาอะไรก็ตามนะที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราสิ่งสำคัญคือเราต้องรักตัวเองให้มากๆนะ หลายๆคนบอกว่าเออพอมีปัญหาปั๊บคุณยนางขอบคุณค่ะนะคะพอมีปัญหาปั๊บก็จะมาตัดพ้อตัวเองบางคนก็คิดสั้นบ้างบางคนก็เอ่อ ตัดช่องมาแต่พอตัวหลายอย่างนะทุกคน แต่ป้าคิดว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันเจอปัญหาหนักๆมากมายแล้วเรากลับมารักตัวเองปั๊บ รู้คุณค่าตัวเอง รักตัวเอง มันจะ ส่งกำลังใจให้กับตัวเองเนี่ยพร้อมที่จะยืนขึ้นเดินไปข้างหน้า ด้วยความมั่นใจมากๆมากกว่าที่เราจะไปรักคนอื่นเพราะนั้นรักตัวเอง แต่ก็มีความเอื้อเฟื้อให้กับคนอื่นบ้างเล็กน้อยนะคะทุกคนแต่หนักๆก็คืออย่าทิ้งตัวเองอย่าทิ้งความเป็นตัวเองอย่าทิ้งความรักตัวเองของเราออกไป ก็มันจะ มีพลังแล้วก็ไม่ทำให้เรา ต้องตัดช่องน้อยแต่พอตัว ให้เราคิดซะว่า เรามีทุกอย่างครบสามสิบสองนะสมองเต็มส่วนสายตาหูจมูกปากมือเท้านะคะทุกคนทำมาหากินได้ไม่อดตายทำไปนะคะส่วนว่าใครจะมองเราเป็นแบบไหนเนี่ยอย่าไปสนใจเพราะว่านั่นคือ สิ่งที่เป็นกำลังใจอีกด้านหนึ่งนะทุกคนคนที่บอกด่าเราว่าเราอะไรมากมายเนี่ยมันคือกำลังใจส่วนหนึ่ง ที่มาจากมุมลบนะคะ ด้านลบของคนอื่นเนี่ยที่มองเราเนี่ยด้านลบเนี่ยมันสามารถเพิ่มกำลังใจให้เรามันอยู่ที่เราคิดว่า เราจะทำยังไงกับคนที่เขาด่าเขาว่าเรา เราควรจะมีอารมณ์ตามเขาไหมหรือเราควรจะเอาตรงนั้นมาเป็นเกราะกำบังเกราะป้องกัน เป็นภูมิคุ้มกันให้กับเรา เจอปัญหาหนักๆเราจะได้มีภูมิคุ้มกันว่าเราผ่านความรู้สึกอารมณ์ต่างๆมากมายมา ได้หมด ถ้าเรามัวแต่แยแสน้ำลายคนหรือว่าเอ่อ ความรู้สึกคนอื่นเราจะไปไหนไม่ได้ค่ะทุกคนเราจะก้าวขาไม่ออกเพราะนั้นก็ นะอยากให้ทุกคน รักตัวเองให้มากๆนะคะป้าก็รักตัวเองค่ะนะรักตัวเองก่อนแล้วก็ค่อยรักผัวแล้วค่อยรักลูกค่ะไม่ใช่รักลูกค่อยรักผัว <laughs> นะป้าป้าบอกตรงป้ารักตัวเองก่อนแล้วก็รักลูกแล้วก็รักผัวนะคะทุกคนเพราะนั้นผัวเป็นคนที่สุดท้ายแล้วกันนะป้าเป็นคนแรกลูกเป็นคนที่สอง ผัวคนที่สามนะคะทุกคน <laughs> เอาสัพเพเหระกันไปนะสัพเพเหระกันไปนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจแล้วก็ให้ของขวัญขอบคุณมากๆนะคะสำหรับรายนี้ก็ขอให้ทุกคนทำงานมีความสุขความสุขค่ะร่ำรวยเงินทองร่ำรวยมิตรสหายที่ดีร่ำรวยการงานที่ดีร่ำรวยสุขภาพที่ดี ร่ำรวยครอบครัวที่ดีครอบครัวที่น่ารักนะคะทุกคน รักตัวเองให้มากๆค่ะและที่ขอบคุณมากนะคะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะจ๊ะ
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมผลิตภัณฑ์ทีพีสกินนะคะ พิมพ์ แอท ทีพีสกิน Official ค่ะทุกคน เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ ค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ